สวัสดีค่ะสำหรับคุณลูกค้าทางบ้านนะคะ ที่ต้องการจะออกรถมือสองไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งหรือรถกระบะ ราคาถูกมีคุณภาพ แวะมาหาเราได้ที่บริษัทเจริญพานรัตนสินสาขาอุดรและสาขาหนองคายนั่นเองค่ะ เพราะว่าทางร้านเรามีถึง สอง สาขาให้คุณลูกค้าได้เลือก และอย่างวันนี้นะคะก็มาพร้อมกับรถกระบะ TOYOTA VIGO CHAMP Smart Cab สองจุดห้า เจ ปี สองพันสิบสาม นั่นเองค่ะคันนี้ราคาถูกมากๆขายให้ตามสภาพคุ้มกับราคาอย่างแน่นอนค่ะจัดให้ในราคาเพียง สามแสนแปดหมื่น บาท คุณลูกค้าสามารถผ่อนได้เพียงงวดละ เจ็ดพัน บาทเท่านั้น ราคานี้ตลอดสัญญาอีกด้วยนะคะ ออกง่ายไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องดาวน์คุณลูกค้ารับรถไปเลยศูนย์บาทเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญยังได้เงินคืนจากทางร้านไปทำทุนสูงสุดถึง สามหมื่น บาทเลยทีเดียว ออกรถคันนี้ไปคุณลูกค้าได้ตู้ทึบด้านหลังนะคะ แบบอย่างดีไปเลยนะคะ ไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่ม เสียค่าตู้เพิ่ม จัดไปเลยค่ะ ในราคาค่างวด เจ็ดพัน บาท พร้อมตู้ด้านหลังแบบอย่างดีนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะสีสีสวยมากเป็นสีเทานะคะ การดีไซน์ออกแบบก็ดูดีไม่ล้าสมัยทันสมัยอย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรอบคันและก็ตู้ด้านหลัง และก็ในห้องโดยสารกันเลยนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหนถูกใจคุณลูกค้าหรือเปล่าไปชมกันเลยค่ะ สวยใหม่ ราคาถูกได้พร้อมตู้ หากถูกใจและโดนใจคุณลูกค้าทางบ้าน รีบจองก่อนใครได้ที่เพจ Facebook รถยนต์มือสองเจริญพานรัตนสินนะคะ และยังได้รับโปรโมชั่นดีๆจากทางร้าน ไม่ว่าจะเป็นช่วยผ่อนคนละครึ่ง นานสูงสุดถึง หก เดือน รับเงินคืนสูงสุดถึง สามหมื่น บาท ได้ค่าแนะนำสูงสุดถึง สองหมื่น บาท ออกรถที่นี่เพียง ศูนย์ บาทเท่านั้น ออกได้ทุกอาชีพ มาออกกันเยอะๆนะคะ ยินดีต้อนรับและให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดดิ่ง กดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ